สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุลมในหัวข้อที่ว่า สถานะเลิกนะคะ วงเล็บเอาไงต่อนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเช็คกันว่าเราจะเช็คเน็ตโดยเน้นฝั่งเขาเป็นหลักนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่คนก็น่าจะอยากรู้ทางฝั่งเขามากกว่าฝั่งเราเนาะโอเคนะคะ ก็ random นะคะ หมายความว่าไง หมายความว่ามันเป็นการสุ่ม เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ตรงสำหรับทุกคนนะคะ แล้วก็ 3 เดือน 6 เดือนปีหนึ่งนะคะ เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้อยากจะกดเข้ามาดูก็แปลว่าพลังงานของเราเชื่อมโยงถึงกันได้นั่นเองนะคะ เอาล่ะชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ เลิกกันแล้วนะคะ แล้วไงต่อนะ ทีนี้เดี๋ยวออมขออนุญาตดูก่อนว่าพวกคุณเลิกกันทำไมคะชาวธาตุลม พวกคุณเลิกกันเพราะ Page of Wands นะจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ชาวเมถุนนะคะ แล้วก็ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ พวกคุณเลิกกันทำไม ออมมีความรู้สึกว่า พวกคุณเลิกกันเพราะหนึ่ง ต่างคนต่างมีอีโก้ มีทิฐิมานะ ยึดมั่นความคิดของตัวเองนะคะ มีการตั้งแง่กันในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็บางครั้งมีการเถียงกันนะคะ มีความคิดฟาดฟันกันนะคะ มีอะไรบางอย่างที่ดูแล้วมันกระทบกระทั่งกันนะคะ ออกแนวแบบว่าเป็นพลังงานแรงๆนะคะ เป็นการโต้เถียงนะ หรือว่ารู้สึกได้ว่าเวลาคบกันแล้วมันเหมือน มันไม่รื่นรมอ่ะ ต้องบอกอย่างนี้นะคะ แต่ถามว่าพวกคุณอาจจะมีความเป็นเนื้อคู่กันก็ได้นะคะ มันมี The Lovers ขึ้นนะ ในบางเคสเลิกกันเพราะว่านะคะ เป็นเรื่องราวของรักทางเลือกนะ มีการพูดคุยกับคนใหม่ๆนะคะ มีรักทางเลือกเข้ามา ก็เลยมีอาการหึงหวงนะคะ มีการตีจากกันไปด้วยอารมณ์บางอย่าง นะคะ เอามองเห็นว่าก่อนหน้านี้พวกคุณอาจจะ เหมือนกับไม่ได้คบกันในเชิงที่จะจริงจังมากเนาะ Page of Wands คือ มันยังดูทีเล่นทีจริง อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งดูยังไม่ได้จริงจังนะคะ แต่อีกคนนึงอาจจะจริงจังมากก็ได้นะคะ มันก็เลยมีความแบบ เอ้ย ไม่เท่ากันตรงนั้นนะคะ ก็เลยอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะมีคนอื่นๆเนาะที่ดีกว่าความสัมพันธ์นี้ไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เป็นไปได้นะ ที่แน่ๆอาจจะมีอารมณ์หึงหวงฉุนเฉียวเถียงกันนะคะ ก็ เกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็เลยตีจากกันไปด้วยอารมณ์นะคะ มีการใช้อารมณ์ต่อกันนะคะ เอาล่ะ คุณเลิกกันเพราะสาเหตุนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันหน่อยเนาะว่า แล้วไงต่อนะคะ เลิกแล้วไงต่อคะ ชาวธาตุลมพวกคุณเลิกกันแล้ว แล้วยังไงต่อ ขอดูหน่อยค่ะ ว่าคุณกับเขาเนี่ยเอาไงกันต่อ Five of Cups นะคะ เลิกกันแล้ว แล้วไงต่อ Ace of Wands Nine of Swords เลิกกันแล้ว แล้วไงต่อ Page of Cups The World ใต้สำรับ Nine of Wands อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะคะกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะชาววันเสาร์นะคะ เลิกกันแล้วแล้วไงต่อ อารมณ์มันเหมือนยังแบบมีความรู้สึกให้กันอยู่อ๋อไม่แน่ใจว่ามีใครบางคนในที่นี้รู้สึกผิดอยากขอโทษนะคะรู้สึกเสียดายยังอยากได้อยู่นะคะหรือออกแนวแบบ มันก็ยังมีใจให้นะแต่มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ทุกข์ใจนะเพราะว่าพวกคุณน่ะดูอาการมีการเสียความรู้สึกซึ่งกันและกันไปอะนะคะแล้วก็เผลอๆอาจจะเปิดตัวเลือกกันแล้วนะเนี่ยมีคนใหม่ๆเข้ามามีสิ่งใหม่ๆเข้ามาแล้วนะคะก็เลยทำให้ออกแนว จะกลับไป ก็ดูจะไม่รู้จะกลับไปยังไงนะคะ ไอ้ครั้นจะไปเริ่มต้นใหม่ๆก็ดูเหมือนอาจจะยังแอบเสียดายกันอยู่อะออกแนวเขาเรียกว่าอะไรนะ กลับตัวก็ไม่ได้จะเดินต่อไปก็ไปไม่ถึงนะคะอารมณ์นั้นเลยนะกลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง <laughs> นะคะก็ในบางเคสออมมองว่าพวกคุณอาจจะด้วยความรู้สึกที่ยังมีให้กันอาจจะมีการดิวกันในลักษณะของการเป็นตัวเลือกนะยังไม่ได้ปล่อยกันซะทีเดียวนะคะดิวกันไว้เป็นตัวเลือกแบบ อยู่ห่างๆกันนะคะเป็นตัวเลือกของกันและกันอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าความสัมพันธ์นี้มันมีความระแวง นะคะมันมีความระแวงมันมีความทุกข์ใจมันมีการเสียความรู้สึกมีปมมีกำแพงมีแผล เพราะฉะนั้นการที่จะมาขอโทษการที่จะมายอมรับซึ่งกันและกันมันเลยเป็นเรื่องที่น่าจะไม่ได้ทำได้โดยง่ายนะเพราะมันปิด Nine of Wands ใต้สำหรับตรงนี้นะคะ อ่ะทีนี้เราไปดูหน่อยว่าแล้วเขารู้สึกยังไงนะ กลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง เขารู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุลมบ้าง แล้วเขานะคะรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุลมเลิกกันแล้วแล้วเขารู้สึกอย่างไรนะคะ Ten of Cups นะคะ Justice Eight of ไม่ใช่สิ Seven of Pentacles Three of Swords Five of Wands นะคะใต้สำรับ The Star เลิกกันแล้วนะคะมีชาวตุลนะคะมีชาวกุมขึ้นมานะ เลิกกันแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณออมมีความรู้สึกว่าเขาดูมีความเสียดายออมได้ยินคำว่าเสียดายขึ้นมาเพราะว่าออมมองเห็นเหมือนเขายังเฝ้ามองดูคุณอยู่ออมไม่แน่ใจว่าปัจจุบันนี้ชาวธาตุลมดูมีออร่าดูเฉิดฉายไหม ดูเฉิดฉายดูมีออร่าดูมีเสน่ห์ เหมือนกับว่าคุณน่ะยัง เหมือนกับว่าเขาเองนะคะยังรู้สึกในเชิงแบบเฮ้ยมันเหมือนกับยังถูกตาต้องใจเราบางอย่างนะคะยังรู้สึกผูกพันลึกซึ้งกับเราเพราะว่าเขาเฝ้ามองดู เดิมทีที่มันเคยแบบ ผูกพันกันนะคะ ความเป็นครอบครัวอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ออกแนวความสัมพันธ์เนี้ยเคยแบบเหนียวแน่นมากๆนะคะ เคยเป็นความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นถูกต้อง นะคะแต่ตอนนี้มันทำได้แค่มอง อารมณ์เหมือนเขาทำได้แค่มองเขาก็เลยแบบรู้สึกค่อนข้างเจ็บเนาะ เจ็บแล้วก็สับสนใจมากๆเลย เพราะว่าเขาดูเสียดายอะค่ะออมมีความรู้สึกว่าเขาดูเสียดายคุณ ความรู้สึกนะ แอบเสียดายนะคะ รู้สึกว่าชาวธาตุลมอาจจะอยู่ในห้วงที่ มีเสน่ห์ในช่วงนี้บางคนเป็นคนดังเนาะนะเป็นคนมีชื่อเสียงในแวดวงอะไรแบบนี้นะคะ ดูสับสนใจมากๆ แล้วก็ออมมีความรู้สึกว่า ความสัมพันธ์นี้มีประเด็นเรื่องครอบครัวก็ได้นะคะที่เป็นหนามตำใจเป็นหนามยอกอกอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยานะคะที่เขามีอยู่นะคะหรือว่าชาวธาตุลมมีสามีภรรยาแล้วก็ได้มันเลยเป็นหนามตำใจเขาอะไรอย่างเงี้ย ดูแล้วเขาเหมือนกับยังต้องการเรา แต่ทำได้แค่เฝ้ามองประมาณนั้นนะคะ ยังต้องการเราแต่ทำได้แค่เฝ้ามอง ในบางเคสถ้าเขามาเห็นชาวธาตุลมมีแฟนแล้วอะไรเงี้ย มีแฟนมีครอบครัวแล้วเขาก็ยังเจ็บอยู่เลยนะคะเนี่ยนะ ดูเหมือนกับเขาผูกพันอะ ผูกพันแบบ ทำได้แค่มองอะทำอะไรไม่ได้นะคะในความรู้สึกนะ ดูหน่อยซิว่าแล้วตัวเขาเองนะคะ จะทำยังไงนะคะ เลิกกันแล้วแล้วไงต่ออะชาวธาตุลมเลิกกันแล้วแล้วไงต่อตัวเขาจะทำยังไงคะ เลิกกันแล้วแล้วไงต่อตัวเขาจะทำยังไง The Hierophant มีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวพฤษภชาวกรกฎหรือ วันจันทร์นะคะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู โอ้ มีความรู้สึกเขาพยายาม ที่จะ กลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณมีความรู้สึกว่า แม้ว่าตัวเขาเป็นคนค่อนข้างมีอีโก้แล้วมีกรอบความคิดเป็นของตัวเองนะคะแต่เขาก็เหมือนจะพยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้ได้หันหน้ามาคุยกันแสดงว่าเขาน่าจะ อยาก อย่างน้อยได้หันหน้ามาปรับความเข้าใจกันเอามองว่าเขายังต้องการนะที่จะปรับความเข้าใจกับคุณแม้ว่าเขาจะรู้นะคะรู้เห็นทุกอย่างว่าอุปสรรคเนี้ยมีอะไรบ้างนะรู้เห็นทุกอย่างว่าอุปสรรคมีคนใหม่ๆที่เข้ามาแล้วนะคะไม่ว่าจะฝั่งเขาฝั่งคุณรู้ทุกอย่างว่าความสัมพันธ์นั้นเป็นม่ายมีลูกติดมีภาระมีหนี้สินมีอะไรก็ตามเหมือนกับจริงๆเขาก็รู้ค่ะ นะคะรู้แต่เหมือนเขาก็ยังดื้อนะเพราะว่าเขาเป็นคนมีอีโก้มีกรอบความคิดเป็นของตัวเองแล้วก็ดื้อด้วย นะคะ เพราะฉะนั้นการที่จะกลับมาหันหน้าพูดคุยกับคุณหรือกลับมาปรับความเข้าใจกับคุณออมมองว่ามันต้องเป็นในทิศทางที่สอดคล้องนะคะกับความคิดของเขาสอดคล้องกับตัวตนของเขานะไม่ใช่ว่าจะกลับมาโอ้อยากคืนดีกับคุณแล้วก็กลับมายอมทุกอย่างไม่ใช่นะคะเขายังคงเป็นคนที่มีความดื้อดึงยังคงเป็นคนมีกรอบความคิดเป็นของตัวเองนะคะอาจจะคิดว่าเขาไม่ได้ผิดอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะก็เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขามีการกลับเข้ามาอยากจะพูดคุยนะคะอยากจะปรับความเข้าใจก็คงจะต้องทำใจสักนิดนึงว่ามันจะเป็นไปในลักษณะที่ ตามความคิดตามความเห็นของเขานะว่าเขาได้ไพ่ Hierophant ใบแรกเลยนะคะ แต่ที่แน่ๆน่าจะอยากปรับความเข้าใจกันนะคะน่าจะอยากปรับความเข้าใจกัน โอเคงั้นเรามาดูค่ะว่า แล้วแบบนี้ค่ะความสัมพันธ์เนี้ยนะคะชาวธาตุลมเลิกกันไปแล้ว มันมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนในการกลับมาคืนดีกันค่ะมันมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนในการกลับมาคืนดีกัน The Fool ค่ะชาวกุมนะคะชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมชาววันอังคารพิจิกเมษชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ ใต้สำรับชาววันอาทิตย์หรือสิงห์นะคะ โอกาสมากน้อยแค่ไหนในการที่จะกลับมาคืนดีกัน ต้องบอกว่าความสัมพันธ์นี้มัน set zero กันไปแล้วต่างคนต่างได้อิสระนะคะไม่ได้ผูกพัดไม่ได้ผูกมัดกันนะคะความสัมพันธ์ปลดปล่อยกันไปเป็นอิสระกันไปนะแต่ว่า มันมีคนที่ถือกำแพงไม่ใช่ถือกำแพงถือดาบนะคะแล้วก็ตั้งกำแพงคือตั้งแง่กับความสัมพันธ์นี้อยู่ นะคะแล้วก็ออกแนวพร้อมเดือดอะนะ โดยพลังงาน ค่อนข้างไปทางเพศหญิงนะคะเพศหญิงหรือคนที่มีพลังงานเหมือนเพศแม่หรือเป็นผู้ชายนิสัยที่เหมือนผู้หญิงก็ได้นะคะโดยจะมีผู้หญิงคนนี้แหละที่เป็นคนตั้งแง่ตั้งกำแพงพร้อมระเบิดพร้อมเดือด นะพร้อมที่จะแบบ พร้อมไฟอ่ะ นะคะมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย ทำได้แค่แบบนิ่งทำได้แค่สงวนท่าทีทำได้แค่ ยึดติดถือมั่นไว้นะคะแล้วก็ อาจจะไม่สามารถที่จะกลับมาคืนดีกันได้ขนาดนั้นเพราะความสัมพันธ์มันยังมีความเดือดอยู่อะออมว่ามันยังมีความกรุ่นมันยังมีความพร้อมคุนะคะไม่ใช่ถ่านไฟเก่าคุนะพร้อมที่จะทะเลาะกันพร้อมที่จะเดือดดาลหรือว่าเฮ้ยมันยังมีความแบบโมโหโทโสอะไรกันอยู่เลยนะคะออมมองเห็นน่ะ อารมณ์ประมาณว่าอย่างสมมตินะฉันเริ่มต้นใหม่แล้วทุกอย่าง set zero ใหม่แล้ว นะจะมาผูกติดถือมั่นอะไรกันอีกนะ มีระยะห่างมีเส้นมีกำแพงนะ อย่าเข้ามาใกล้มากกว่านี้นะไม่งั้นฉันก็ ไม่ไว้หน้าฉันก็ไม่เอาไว้เหมือนกันนะคะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพลังงานมันดูยังไม่สงบนะคะมันยังไม่สงบมันยังดูมีความแบบ สามารถที่จะหงุดหงิดฉุนเฉียวปุ้งปั้งกันได้นะคะ แต่ The Sun ใต้สำรับออมมีความรู้สึกว่าถ้าคุณทั้งคู่มีลูกกันแล้วนะคะ ถ้ามีลูกด้วยกันเนี่ย ออมมองว่า ลูกเนี่ยแหละเป็นตัวกาวที่ทำให้ทั้งคู่ยังยึดติดถือมั่นกันไว้ได้ ต้องบอกแบบนี้นะคะ ลูกเป็นคนที่สามารถทำให้คุณกับเขายังมั่นคงกันอยู่ แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีเรื่องราวของอารมณ์จริงๆ Knight of Swords ขึ้นมา2ใบ เป็นการการันตีว่าหงุดหงิดฉุนเฉียวหึงหวงนะคะ เถียงกันอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ตั้งแง่กัน นะคะ พอสมควรเลยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนทะเลาะกันบ้านแตกทรงนั้นนะ มีทิศทางว่าฝ่ายชายก็พยายามนิ่งนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ไหวอ่ะก็สามารถที่จะปี๊ดแตกแล้วก็ โต้เถียงกันรุนแรงได้อะอะไรประมาณนั้นนะคะ อีกอย่างหนึ่ง The Sun ที่ขึ้นมาใต้สำรับออมมองว่า ความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะสามารถจับยึดกันไว้ได้แบบให้อิสระ นะคะ ให้อิสระนะคะ ไม่ต้องผูกมัดกันอะไรแบบนี้นะคะ ความสัมพันธ์นี้มันต้องมีการทำลายกำแพงนะคะ คนนึงต้องปล่อยวางตรรกะความคิดเหตุผลของตัวเองลง อีกคนนึงก็ต้องปล่อยวางสิ่งที่ตัวเองยึดมั่นถือมั่นไว้ไม่ยอมปล่อยอ่ะ เนี่ยเอาว่า The Tower ตรงกลางอีกนัยยะหนึ่งคือต้องมีการทำลายกำแพง ที่ต่างคนต่างยึดมั่นในเวของตัวเองลง เพื่อคลายความหงุดหงิด ความน่ารำคาญใจ การเถียงกันลงนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์สำเร็จได้ เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ก็เลยเอามองว่าไม่เยอะนะคะ ไม่เยอะไม่เยอะในการที่จะได้คืนดีกันเนาะ ก็คงเป็นประมาณนี้นะคะ ชาวธาตุลมนะคะ คลิปนี้ก็คงจะเป็นสั้นๆนะคะ ไม่ได้ตรงสำหรับทุกคนด้วยนะคะ เป็นพลังงานรวม เป็น random เป็นการสุ่มขึ้นมา ก็ดูเป็นแค่ guideline ดูเพื่อความบันเทิงก็พอนะคะเอาละฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากออมนะคะ วันนี้ Aom Magic Tarot จะลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย